สวัสดีครับทุกคนหลังจากจบทริปสงกรานต์ 1,040 กว่ากิโลนิดๆนะครับ ก็มาดูแลรถกันนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้ใช้ Power One นะครับ ก็ได้มาตรฐาน MA2 นะครับ เหมาะสำหรับรถเกียร์ธรรมดานะครับ ที่ผมใช้อยู่ ใช้ประมาณลิตรกว่าๆนะครับ ก็ซื้อมา 2 ลิตรนะ ดูของเดิมนะครับ ก่อนถ่ายเหลือปิ่มๆติดอยู่ปลายก้นถังนิดนึงนะครับ ก็แอบตกใจนะว่าหายไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากเบอร์ 12 ครับ คลายน็อต เดนหรือว่าระบายน้ำมันเดิมออกก่อนนะครับ ก็ ออกแรงนิดนึงครับ แล้วก็หมุน คลายออกมานะครับ ตัวนี้น้ำมันเครื่องจากคราวที่แล้วที่เปลี่ยนนะครับ ก็ ระยะห่างกันประมาณ 1,800 โลครับ ก็ เช็คตอน 1,000 โลนะครับ แล้วก็เข้าศูนย์ให้เขาเปลี่ยนมาให้เติมมาให้ ไม่รู้ว่าเติมน้อยไปหรือเปล่านะ ไม่ลืมเช็คด้วยแหละ ก็อาจจะอยู่ต่ำไปนิดนึงนะครับ ใช้ กลับบ้านมาก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะเปลี่ยนก่อนกลับเนาะนี่ก็เบอร์ 12 นะครับ แต่ว่า ติดธุระนะครับ หลายอย่างก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแต่ คิดว่าน่าจะพอไหวอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็เติม ก็ทำการ ปิดนะครับ ปิดรูเดนนะครับ หลังจากระบายน้ำมันออกหมดแล้วก็ปิดรูเดนซะนะครับ ก็ แนะนำว่าตอนที่ก่อนที่จะเดนน้ำมันทิ้งนะครับ ก็ควรจะวอร์มเครื่องให้มันอุ่นๆนิดนึงก่อนนะครับ ประมาณสัก3นาที5นาทีนะครับ แล้วก็ เปิดฝาที่สำหรับเติมน้ำมันนะครับ เปิดทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาคาย ให้เหมือนกับว่าให้อากาศมันเข้าได้นะครับ น้ำมันก็จะไหลลงมาที่ก้นแข้งได้เยอะนะครับ จากนั้นก็เริ่มเติมนะครับ ตัวนี้ ใช้เกิน1ลิตรอยู่แล้วนะครับ ลิตรแรกก็เติมไปเลยนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นใช้กรวยด้วยนะครับ องศาของจุดเติมมันค่อนข้างที่จะ เอียงผมมือไม่ค่อยนิ่งด้วยแหละนะครับ ก็ใช้กรวยในการเติมช่วยนะครับ ตรงนี้ก็เติมไปเลยนะครับ1ลิตรแรก สำหรับ CL ตัว 300 หรือ ข้างเครื่องมันเขียน 285 เนี่ยนะครับ เติมไปก่อนลิตรที่1ครับ จากนั้นลิตรที่2นะครับ ก็ค่อยๆเติมนะครับ โดยดูจาก มาตรวัดนะครับ หรือว่าไอ ช่องตาแมวเนี่ยกระจกใสนะครับ ตรงที่อยู่ข้างเครื่องนะครับ ก็จะมีขีดมินขีดแม็กอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยๆเติมนะครับ ค่อยๆเติม พอมันเริ่มเห็นว่าขึ้นมานิดนึงแล้ว ตรงนี้ก็ ค่อยๆเติมให้ พอดีกับขีดบนนะครับ ก็ให้ท้องของไอตัวน้ำมันเนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะมันจะเป็นแอ่งแอ่งนิดนึงแอ่นแอ่นนะครับ เป็นแอ่งแอ่นแอ่นเนี่ยให้ท้องกว้างนะครับ เสมอขีดที่เขาแม็กนั่นแหละครับ เนาะก็เติมค่อยๆไล่ไปนะครับ อย่าไปเติมเยอะเดี๋ยวล้นนะครับ พอล้นมากก็เป็นภาระเครื่องครับ เปลืองน้ำมันเปล่าๆนะครับ อันนี้ใช้ประมาณ1ลิตรกับอีก 300-400 ml นะครับ ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ แต่ว่าเติมให้มันอยู่ในระดับที่ถูกต้องก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาอัดให้ แน่นนะครับ เอาแค่ตึงๆมือนะครับ ก็ หมุนจนสุดแล้วก็คีมย้ำอีกสักนิดนึงนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็น่าจะอยู่แล้ว นะ จากนั้นก็ตรวจเช็คระดับกันนิดนึงนะครับ ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องไหมนะครับ ก็ เป็นการเรียบร้อยนะครับ เสร็จพิธี นะ ดูนิดนึงนะครับ โอเคไหม นะ เพื่อนๆถ้าดูนะครับ ก็นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณสัก นั่นแหละครับ300 กว่า ml นะ1 ลิตรกว่าๆระดับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ องศาป้องมันเอียงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ยังใสอยู่เดี๋ยวถ้าวอร์มเครื่องขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะขุ่นขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ ความหนืดได้ก็โอเคนะครับ จากนั้น น้ำมันเครื่องก็โซ่ครับ ผมทำอยู่2อย่างนะถ่ายน้ำมันเครื่องกับทำความสะอาดโซ่นะครับ มากกว่านี้ก็ตึงโซ่ตึงอะไรก็ไปที่ศูนย์ก็ได้นะครับ อันนี้ เป็นการปัดเศษฝุ่นเฉยๆนะครับ ปัดนอกปัดในปัดข้างซ้ายข้างขวานะครับ หมุนผ่านเอาแปรงสีฟันล็อกไว้นะครับ แล้วก็หมุนล้อผ่านไปนะครับ นอกในซ้ายขวา แล้วก็ ทำไปพอ เห็นว่าเคลียร์แล้วก็สเปรย์นะครับ สเปรย์โซ่ ครับ นอกในนะครับ สเปรย์ไปเถอะครับ ดีกว่าปล่อยให้มันแห้งนะครับ เนาะอาจจะ ถูกต้องไม่ถูกต้องบ้าง แต่ก็ สามารถยืดอายุการใช้งานโซ่ได้ดีเลยนะครับ ถ้า โซ่ไม่แห้งความร้อนไม่สูงนะครับ ก็ จะอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับ ใช้ให้มันคุ้มค่าครับ ดูแลกันไป เนาะ ยืดอายุการใช้งานไปตรงข้อพับต่างๆที่มันเป็นจุดหมุนนะครับ ก็สเปรย์ซะหน่อยครับ สเปรย์แล้วก็ปัดขึ้นปัดลงนะครับ ขาตั้งพวกอะไรที่มัน หมุนหรือเคลื่อนที่นะครับ ก็สเปรย์ช่วยสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการดูแลเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้น นะ ก็ตรวจเช็ค ระดับของ น้ำหล่อเย็นข้างล่างนะครับ ผ้าเบรกยังเหลือเยอะไหมอย่างเงี้ยครับ ก็ ถือโอกาสดูกันไปเลยนะครับ ถ้าต้องเปลี่ยนต้องอะไรก็ไปที่ศูนย์บริการใกล้ๆบ้านก็ได้ครับ นะครับ รักรถดูแลรถก็อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ก็จะช่วยเราเซฟประหยัดค่าใช้จ่าย ไปได้อีกเยอะเลยทีเดียว สุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนถ่ายเองที่บ้านก็ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับรถคลัตช์เปียกแบบนี้นะครับ เกียร์ธรรมดาก็ให้ดูเป็นมาตรฐาน MA นะครับ ระวังก็อย่าไปซื้อ MB มาใช้นะครับ ถ้าเป็น MB เนี่ยเขาจะเป็นรถพวกรถสายพานนะครับ จะทำให้ ถ้าเอามาใส่รถเราก็จะทำให้คลัตช์มันลื่นนะครับก็ขับไม่มีแรงนะครับรถลื่นออกตัวไม่ได้นะครับ สุดท้ายก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆมองว่ามีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ